บ้านเราตอนนี้นะครับไม่รวมวัดมังกรพันธุ์ที่ขึ้นไปบนยอดเสา
ทำไมอ่ะ
ก็มีแต่บ้านเราเนี่ยที่สูงที่สุดสูงที่สุด
เหมือนมึงเหวออะ
เฮ้ย
บ้านเราคือโกงวิศวะคือเราเราผิดกฎหมาย
โรงพักแค่นี้เอง
ไม่ไม่ใช่ผิดกฎหมาย
บอกไหม
อ้าวซินเจียยุอีซินนี่ฮวดไช้ค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นใกล้ถึงตรุษจีนแล้วนะคะ จะเป็นเทศกาลแห่งการกินแล้ว ดังนั้นเนี่ยต้องมีตัวช่วยนิดนึงนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ Cleo Fiber นะคะ จากปกติกล่องละ สามร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ เป็นโปรโมชั่นตรุษจีน เก้าเก้าเก้า เอาไปเลย สาม กล่อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ไปสั่งกันได้ที่เพจตรงนี้นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่าลืมไปจัดกันนะจ๊ะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ รถหกล้อก็จะมาเคลื่อนย้ายซากบ้านกูนะคะ ไปทิ้งแล้วทุกคน เพราะว่าตอนนี้บ้านกูไม่มีอีกต่อไปแล้วนะคะ เราจะเคลื่อนย้ายกองนี้นะคะ บ้านกูเก่าเนี่ย เอาไปทิ้งด้านนอก เพราะว่าเราจะต้องปรับพื้นที่เลยวันนี้เอาดินเข้ามา โอเค ไปดูกันค่ะ ว่าบ้านอากูเนี่ยซากมันเยอะแค่ไหน ขึ้นรถไป บ้านกู เราไปหาพี่ยิ้มกันดีกว่า ต้องบอกพี่ยิ้มแล้วว่าเขาจะเอาซากบ้านกูไปแล้วนะคะทุกคนตัวบ้านกูจะไม่เหลือแม้แต่ซากแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เขามาขนซากบ้านกูไปหมดแล้ว
เขาสั่งเองแหละ
เขาสร้างเองแหละ
อ้าว อะไรวะ
กูตึ๊บเลยว่ะ
ตัวเป็นคนบอกเขามาขนเหรอ
เอาเกะกะ
เราไม่เก็บไว้เป็นที่ระลึกอะ
นี่ว่าจะเอาบ้านใหม่ด้วยเนี่ย
ทุบบ้านใหม่จะบ้าเหรอ
เกะกะ
อันนี้สรุปว่าตัวรู้อยู่แล้วว่าเขาจะมาขนวันนี้เหรอ
ใช่ใช่เขาสั่งเองเขาโทรสั่งเมื่อกี้ อ่ะเขามาก็ตักไปแล้วเหรอ
ตักไปจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
รอรอ ใช่เหรอ
เขาก็คิดว่าตัวไม่รู้
เขาสั่งตักบ้านใหม่นะเนี่ย
อ้าวผิดอะดิ
เอออันนั้นอ่ะเขาจะเอาปูนมารองพื้นไว้ถมที่
แล้วบ้านใหม่อ่ะ
บ้านใหม่ตักทิ้ง
เกะกะ
ลงคลองหลังนั้นเราสร้างเป็นคอนเทนต์ไม่รู้เหรอทำได้สาม อี พี แล้วนี่พอแล้ว อี พี ละแสนทำหลังนั้นสามแสนเดี๋ยวก็ทุบแล้ว
อ๋อรวยจัดว่างั้น
เลยจ่ายละฮะน้องๆ
กวนตีนขมับแม่ง
ทำอะไรอยู่เนี่ยอ๋อเร็วไปดูกัน
โอ้ยเดี๋ยวตัดงานให้พี่ชาก่อนดิ
โอ้โหเดี๋ยวบ้านปู่ก็ไปหมดเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวเขาไม่มีแดกนะคนเนี้ยได้ข่าวเขาไปสร้างหนี้สร้างสินแล้วนี่
อ๋อ
เออ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวตัวตัดงานแล้วตัวรีบไปนะ
เฮ้ยมาแล้ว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 
เดี๋ยวมึงบ้านพิงอะไร แหม
ไปสร้างหนี้สร้างสิน
เนี่ย
มึงเป็นตัวยุให้ซื้อเลย
ไง ใช่ไงไม่รู้เรื่อง
ไปเร็ว
ไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้เลย
ไปดูบ้านเหรอ
โอ้ ไปดูบ้านนี่นี่ทุกคนเดี๋ยวพี่โบนะคะจะพาไปดูเศษซากบ้านอากูนะคะเพราะว่าข้างในเนี่ยตัวเขาเห็นแม้กระทั่งอะไรรู้ป่ะ
ฮะ
ผ้าม่านอะยังอยู่เลย
ใช่ก็เราถล่มแบบรวดเร็วทันใจเขาเป็นคนขับเองถ้าอยากจะรู้อยากจะ
ทุกคน จริงเหรอ
spoil เดี๋ยวไปดูในออสเรียลแมน
ออสเรียแมนตอนนี้ทุกคนงงไปแล้วว่าเฮ้ยบ้านกูมันหายไปไหน
ความสามารถพีมล้นเหลือเต็มร่างกายไปหมด
เออ ไป
ถล่มได้ไหมแต่บ้าน
ไปติดตามที่ ozrealman รับรองว่าโหดมันฮาแน่นอนค่ะทุกคนแต่ตอนนี้เราไปดูอัปเดตบ้านก่อนว่าบ้านเราเป็นยังไงปรับภูมิทัศน์ในวันนี้โอเคทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
เออ สวัสดีครับ
BO YOSHI channel ทุกคนงงนะสิว่าเรายืนอยู่ตรงไหน
<laughs> เรายืนอยู่ณอดีตบ้านทรายทอง
ใช่ ใช่
ของอลุงก
ใช่
ู
ใช่
อ่าตอนนี้มันไม่เหลือแล้ว
มันได้กลาย
แหลกสลายลงไปกับตา
มันกลายเป็นเหลือแต่ตำนาน
อืม
ตำละเอียดตำหยาบ <laughs> ไม่หัดไม่ห้ามเลยขี้เกียจนึกแล้ว <laughs> เออ
ตำส้มซกเล็กอะไรละบ้าเหรอ
เออ
มันกลายเป็นอดีตไปแล้วทุกคนเพราะว่าบ้านอากูเนี่ย
ใช่ มันเกะกะ
ได้ถล่ม
เราเวียนคืนที่ดินไปแล้วเขาก็ไม่ยอมย้ายออกไป
อ่ะ เออ
เราก็เลยจำเป็นต้องใช้ไม้แข็ง
ทำยังไง
แมคโครถล่มมันไปเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
นี่จะต้องลงช่องใหญ่เท่านั้น
อ่ะ
เออเพราะว่าทีมงานเยอะ
ใช่แล้ว
ถ้าเราสองคนคงเอาไม่รอด
ไม่ไหวค่ะ
เออวันแล้วเดี๋ยวไปคอยติดตามเร็วๆนี้ครับ
ใช่แต่ว่าตอนนี้คือ
แต่ตอนนี้มาดูซากที่เหลือก่อนดีกว่า
กลายเป็นซากที่กองอยู่ตรงนู้นแล้ว
Okay.
ใช่นู่นมาดู
อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเลยนี่นะคะเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนว่านี่หน้าบ้านเราก็คือตรงนี้ใช่ไหมเดิมเนี่ยป้ามันเป็นบ้านอากูตรงนี้ ตอนนี้ได้ถล่มไปแล้วกลายเป็นเศษซากที่พี่ยิ้มยืนอยู่ตรงนู้นถล่มเหมือนไม่ได้มีการเก็บอะไรเลย
ที่นอนหมอนมุ้งยังอยู่ครบ
นี่
แม้แต่ air condition
นี่คืออะไรอ่ะ
ประตูห้องเช่า
ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่
แม้แต่สว่านแท่น
ก็จะทุบมัน
ก็เกือบตาย
คืออะไรอ่ะผ้าม่าน
ประตูห้องเช่า
เดี๋ยวนะไม่เก็บไม่คิดว่าจะเก็บเอาไว้ใส่บ้านใหม่บ้างเหรอผ้าม่านอ่ะ
<laughs> ไม่มีไม่มีเราต้องบอกเลยว่านี่ถ้ากูวิ่งหนีออกมาไม่ทัน
อากูก็จะ
อาจจะอยู่ในนี้ก็เป็นได้
มึงโหดมาแบบไหนเนี่ย
เดี๋ยวหาตู้เย็นให้เดี๋ยวหาตู้เย็นให้
มีตู้เย็นด้วยเหรอ
ตู้เย็นตู้เย็นอันนี้คือตู้เย็นคอมแอร์คอมตู้เย็นยังอยู่ตรงนี้ให้มันรู้ไปว่าของจริงเป็นยังไงขยี้ไปหมดแล้วทุกสิ่งอย่างตอนนี้อากูเหลือแต่เสื่อผืนหมอนใบจริงๆนะครับที่กลับเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่
เป็นไงคะทุกคนอันนี้คือเรียกว่าน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เออ
โอ้ยเดี๋ยวก็เค็มตายห่าน้ำจิ้ม
<laughs> เป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆ
อืม
ทุกคนคิดดูว่าใน ozrealman จะสนุกแค่ไหน
ถูกต้องแม่งโคตรมันนี่แค่เราเล่ายังมันเลยแล้วเดี๋ยวมึงดูคลิปจริงก็โคตรมันเลยบอกให้
เออ ทุกอย่างแม่งมันรวมเป็นเศษซากอยู่ในกองนี้หมดแล้ว
จริงๆจริงๆตอนนี้เราก็เรียกสิบล้อเรียกหกล้อมาขนไปทิ้ง
เออ
อืม
วันนี้เราก็เลยจะถือโอกาสว่ามาอัปเดตบ้านให้ทุกคนได้ดู
เดี๋ยวอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเลยวันนี้
Okay.
มันถึงไหนแล้ว
มันมี
ใกล้จะได้อยู่หรือยังเรานี่เราสร้างมากี่เดือนแล้วตัว
บ้านเราเนี่ย โอ้ยเป็นปีแล้ว
เฮ้ยยัง
จะครบปีแล้ว
เราสร้างเดือนพฤษภาคมตอนนี้เดือน มกราและกุมภามีนาเมษาพฤษภาอีกสี่เดือนนะคะจะครบหนึ่งปีแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตบ้านกันว่า
จะครบปีใช่ ใช่
มันมีอะไรเพิ่มเติมคาดการไว้ว่าจะได้อยู่เดือนไหน
ใช่
จะเป็นไปตามแผนหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวดูกันแล้วทุกคนดูซิว่ามันจะเสร็จทันหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูกัน บ้านเราตอนนี้นะครับไม่รวมวัดมังกรพันธุ์ที่ขึ้นไปบนยอดเสา
ทำไมอ่ะ
ก็มีแต่บ้านเราเนี่ยที่สูงที่สุดสูงที่สุด
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แดดร่มหน่อยเดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนยอดชั้นสามกัน
บอกไว้เลยว่าบ้านเราแลมันเป็นสองชั้นใช่ป่ะตะมุตะมิอะไรอย่างนี้บ้านเรามีแอบชั้นสาม
จริงๆบ้านเราคือโกงวิศวะคือเราเราผิดกฎหมายแล้วบอกเลยว่าเราจดสองชั้นเนี่ยเราขึ้นสามชั้น
โรงพักแค่นี้เอง
ไม่ไม่ใช่ผิดกฎหมาย
บอกเงี้ย <laughs> ใช่ เราเล่นเราเล่น
เราใช้วัสดุที่มันดีกว่าเดิมทำให้มันแข็งแรงและเบาสามารถขึ้นไปที่ชั้นสามได้
ใช่ เอา ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เออ โอเคเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนอ่ะขึ้นไปมันทำให้บ้านเราดูสูงขึ้นเพราะเราต้องมีราวกันตกรอบบ้านเลยไงมันก็ทำให้ดูแบบโอ้
ใช่ ใช่
โคตรจะสูงเลยทุกคนแล้ววันนี้เราจะพาขึ้นไปบันไดยังไม่เสร็จมันจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็พาทัวร์บ้านนิดหน่อยนะคะวันนี้และวันนี้นะคะทุกคนเราจะพาไปดูนะคะห้องแม่ซึ่งแม่เนี่ยเราฉาบไปเกือบหมดแล้วด้านในแต่ว่าทีนี้นี่เห็นไหมห้องแม่ตรงนี้ห้องแม่คือด้านนี้เลยอ่านี่เลยห้องแม่แม่ก็คือเข้าไปแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเขาอ่ะอึดอัดเหมือนว่าประตูหน้าต่างอะไรมันน้อยเกินไปแม่เขาเลยอยากจะให้เพิ่มหน้าต่างเข้าไปนะคะให้มันระบายลมให้มันโปร่งขึ้นอีกนิดนึงก็นี่เลยค่ะตรงนี้เลย
จะพาขึ้นไป ยัง ใช่ ถูกต้อง
ทำการทุบค่ะโอเคบอกพี่ช่างแล้ว ตัว พาทุกคนไปทัวร์บ้านหน่อย
อ่ะ เอาอีกแล้วเหรอ่ะ
เอาดิ
ทัวร์โอ้ย
อัปเดต
ให้มันหายร้อนก่อนได้ไหมอ่ะในบ้านเหรอ
ในบ้านยังไม่ต้องขึ้นไปสิตอนนี้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมบ้างมีการเดินไฟแล้วก็เดินท่อสุขเพิงกระพันอะไรเพิ่มหรือเปล่านี่นี่นำเสนอหน่อยนี่ครั้งที่แล้วไม่ได้มีตรงนี้นะอ่า
อืมเขาไม่ให้มีเสากลางบ้าน
ใช่
เพื่อห่วงซุยเอ้ยห่วงจุ้ย
ฮวงจุ้ยเราก็เลยบิ้วกลายเป็นช่องวางของตะมุตะมิน่ารักตรงนี้นะคะ
วางโล่วางโล่
และนี่นี่ตอนนี้คือช่างได้มีการเดินท่อ เดินไอ้สุขภัณฑ์แล้วนะก็คือห้องนี้เนี่ยที่เห็นมันเดๆออกมาเนี่ยเพราะว่าตรงนี้จะต้องเป็นผนังเบิ้ล
อืม
มีผนังเบิ้ลออกมาปุ๊บตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันเป็นช่องชาร์ปช่องชาร์ปเนี่ยเห็นก๊อกตรงนี้ปะ
อืม อ๋อ
ก๊อกตรงนี้มันคือเด่ตรงนู้นแล้วตรงนี้ก็จะทำเป็นช่องหลุมลงไปเพื่อใส่พวกยาสระผมสบู่อะไรพวกนี้ได้
อ๋อเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวเฟี้ยว
นี่นะคะพามาดูห้องพี่โบกับพี่ยิ้มนะคะ
อ๋อ
นี่ห้องน้ำอ่า
มืดตึ๊บ
ห้องห้องน้ำพี่โบกับพี่ยิ้มนะคะนี่ไม่ได้ติดผนังมันจะไม่มีช่องระบายอากาศ
อืม
เราต้องติดท่อไอ้นี่อีก
ดูดขึ้นฟ้า
ดูดกลิ่นนะคะเพราะขี้พี่ยิ้มเนี่ยโอ้โห
ก็ดูดออกฟ้าไปเลยไม่ต้องต่อท่อมันก็ฟุ้งไปห้องนู้นมั่งห้องนี้มั่ง
เออขี้ติดตรงนี้
ขี้ทีก็จะได้กลิ่นจนถึง
จะบ้าเราไม่เอา
บ้านแม่ห้องแม่ อะไรอย่างนี้ เย้โอ้โหตอนนี้ครับเรา ก็ได้อยู่บน
ชั้นสามของบ้าน
จุดที่สูงที่สุดของอำเภอสัมพราน
นครปฐม ไปเข้าร่มไปเข้าร่มไม่ร้อนอุ้ยแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่ะ
กว่าจะขึ้นมาสูงขนาดนี้เดี๋ยวย้อนภาพกลับไปดูตอนกูปีนขึ้นมาก่อนโอ้ยขึ้นมาทำเหี้ยอะไรนะกลัวไปไปดูกันไป
เอาอีกแล้วเหรอ
ลำบากชิบหายกว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ย
นี่คือการขึ้นไปชั้นสามดาดฟ้าของเรา
ใช่
ถ้ามันลำบากขนาดนี้เขาไม่ทำก็ได้นะ
อ้าว สูงชิบหาย
ลมเย็นไหม
อืมกลัวจะแย่อยู่แล้ว
แล้วขึ้นยังไงต่อ
โอ้ยปีนจ้ะ เมียปีนได้เหรอ
นี่เราขึ้นมาแล้วนะทุกคน
โอ้ยกว่าจะขึ้นได้
ต้องบอกเลยว่าเราขึ้นมาทำไมแต่ว่าเราสัญญาทุกคนแล้วอุ้ยแต่ว่าทุกคนอยากจะบอกนะว่าตอนเย็นอะ
ขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูกัน
โคตรน่ากินหมูกระทะเลย
อืม ใช่
โคตรเย็นอากาศดีมาก
หืมถ้าเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นลงง่ายๆแล้วก็มีบันไดขึ้นเราจะมาทำกิจกรรมอยู่บนดาดฟ้านี้
น่ากางเต็นท์มาก ข้างบน อันนี้คือทุกมุมเนี่ยมันจะมีกันตกเขาเรียกว่าผนังกันตก
อืม
กันตกโอ้พี่โจ
ฮัลโหล
โอ้โหพี่โจแม่งสุดอ่ะ
ไม่กลัว
ตัดสินใจดีนะที่เราทำชั้นนี้นะมันทำให้เราได้แบบว่า
ใช่ สวยงาม
ได้พื้นที่เพิ่มมาเยอะเลยอ่ะ
ใช่
เป็นไงคะทุกคนวันนี้นะคะเราพาทุกคนมาทัวร์จนถึงชั้นสามกันเลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะขึ้นมายากลำบากเพียงใดเราก็ขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นเออเดี๋ยวเราพาไปดูข้างล่างกันว่าปรับที่แล้วนะคะเป็นยังไงบ้างยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูก่อนแล้วกันนะคะคลิปนี้ไปเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างสักนิดนึง
ขึ้นไม่เท่าไหร่ดูตอนลงนะทุกคนนะนู่น <laughs> โอ้ยได้คลิปสวยๆดีๆให้ทุกคนดูเนี่ยเอาปีนมาปีนมา
เย้
<laughs> ไปดูในบ้านนี่นี่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมนี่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 อ่าโคตรพ่อโคตรแม่ double volume เลยตรงเนี้ยเดี๋ยวดูด้านบนหน่อยเดี๋ยวพาไปดูด้านบนหน่อยห้องน้ำเป็นไงบ้างละดูห้องน้ำพี่เอลดีกว่าไปเป็นยังไงบ้างอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ระบบท่อน้ำล้างแล้วก็
อืมครับ
ท่อไอ้
ร้อนเย็น
น้ำอุ่นแล้วก็ที่ฉีดก้นที่เข้าถังปึ๊บแล้วก็เนี่ยอ่างจะอยู่ฝั่งนี้เพราะพี่เขาทำมาฝั่งนี้แหละ
อ่าง
หันหัวทางนี้เดี๋ยวเติมกระจกกัน
โอเค อี พี นี้ก็อัปเดตชั้นสามให้ทุกคนได้ดูครับโหดูดิดูคอคอหน้าสีคนละชั้นกันหมดเลยอะดำเลยอะตอนเนี้ยไปครับเจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าโอ้นี่ยังดูนี่โอ้โหหน้าต่างเป็นไง อืมสวยงามสวยงาม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะตอนนี้ให้ทุกคนได้ดูเลยนี่ข้างล่างนะคะปรับพื้นที่แบบ
โอ้ใหญ่
ค่อนข้างที่จะโล่งแล้วเหลือนี้เดี๋ยวต้องขนไปค่ะปูนแล้วก็ต้นไม้
บ้านโอ้โหมันกว้างมากเลยตรงนี้ได้อีกหลังเลยนะต่อไปนี้ถ้าที่เที่ยวไหนที่ <laughs> ไม่สวยกว่าบ้านเราเราจะไม่ไป <laughs> ไปลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกัน อี พี นี้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้เรา พามาอัปเดตบ้านแบบชิลๆเบาๆชั้นสามครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อนแล้วพี่โบจะบอกนะคะว่างบประมาณบ้านหลังเนี้ยสร้างสุทธิไปเท่าไหร่
มันไม่ใช่บ้านครับมันบานครับทุกคน
<laughs> ใช่
ไปครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยครับจุ๊บจุ๊บเกือบโคตรเสียวเลยเจอกันใหม่ อี พี หน้า